รออยู่แล้วนะครับรอตั้งแต่อู่
ไปนะทุกคน
ตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับทุกคน
ขึ้นไปแล้วครับ
แม่
ไปครับผม ควันดำกระจุยกระจายนะครับคันนี้
ไปไป ในเที่ยวที่สองนะฮะวันนี้ เดี๋ยวรอน้องบอยก่อนน้องบอยเอารถคันใหม่มาแล้วนะฮะพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับ นี่ เจอกับคันนี้แล้วนะครับทุกคน
<laughs>
โอ้โหควันแตกครับทุกคน โอ้ยเบิ่งแต่ละพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งโหลดอะไฟไหม้รถนะ
อุ้ยโอ้
โอ้ ผม ผมมา มาแล้วครับพี่ อ๋อ อยู่ในบ่อกัน
อยู่ในบ่ออยู่ในบ่อ
โอ้ ไว ๆ ครับพี่ <chuckles>
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
คนภายในนะครับ โอ้ ภายในสวยงามนะครับทุกคน
คุณปู่เจอจับคุณหลานครับผมนะ
อาภายในเป็น Mitsu ตรงรุ่นครับ ใช่ ๆ ครับ โอ้ หลานจริง ๆ เลยนะครับ พี่ <chuckles>
คุณคุณ
ถ้า ถ้าอาวิกเตอร์มาก็เรียกปู่ครับพี่ Mitsu <chuckles>
อืม นี่อีซูใช่ไหมเนี่ย
อีซูทีเอ็กพี่
อืม อืม อีซูครับรุ่นเก่านะ
เฮ้ย โอ้ยใครมาเทขวางไว้ตรงนี้ครับโอ้โหผม
อืมแต่ ผิวรถไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะแตกๆนะฮะ เพราะมันเก่าแล้วสนิมมันกินนะ
<chuckles>
ใช่พี่เป็นเหรียญ
เฮ้ยแต่เป็นสีรถเก่าๆเนาะมันจะหนามากเลยนะ <chuckles> ใช่ไหมมันเป็นแผ่นแบบหนาเลยอ่ะผมเคย
ทำให้เนียนได้ไหมเนี่ยพี่
ปั้นใหม่ด้วย
มันเป็นเหรียญใช่ไหมล่ะ
วาดใหม่อ่ะ
ยังแบกครับทุกคน
อืชอืชอืช
โอ้ ดูพี่ ไปแล้วนะครับ
ไปเที่ยวสองเที่ยวสองวันนี้
ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้า
ครับผม
เจอใครแชร์คลิปเราเจอนะครับ เราจะมีรางวัลให้นะครับ
เอาหัวหน้าบอดบทบทอาจยังไงเนี่ย
ก็ <chuckles> ผม <chuckles> ผม ผมอันนั้นครับหัวหน้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดกดพักทางมาแล้วครับหัวหน้า
โอเค เทเลยนะครับผม
อา โอ้ หัวหน้าไปถึงนู่นแล้วเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ อันนี้ก็ตามตูดพี่ป๊อปเลยนะครับ Mitsu คันใหม่นะครับทุกคน ก็ถ้าชอบก็กดแชร์เลยนะครับ สาวก Mitsu นะครับ นี่ ไม่แพ้คุณปู่นะครับ แต่แพ้อย่างเดียวรถเราไม่มีควันนะครับ โอ้โฮ ดูคุณปู่ไป สุดยอดนะครับ
โค้งให้ดู
โอ๊ย อุ๊ย คุณปู่
นั่นไงว่าแล้วเจอลวดเรียบร้อยเลยฮะ
ชนชน
นี่ผมเทไม่รู้นะ บูผมเทไม่รู้นะ <laughs> ผมเทขวางถนนไว้เลยอ่ะ
<laughs> เลี้ยวไม่ไปเลยอ่ะพวงมาลัยเยอร์เนี่ย พอเยอร์เนี่ย
<chuckles>
โอเคทุกคน
เออใช่ไหมครับพี่ <chuckles>
แข่งกันแล้วนะฮะ
ต้องใช้แรงเยอะนะครับ
แหมโอ้ย
พวงมาลัยนะครับ รถป๊อปนะครับทุกคน
อือหือ
สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะตามพี่ๆไปหมดแล้วนะครับผม
เบรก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 เลย
ไหนไหน ไหนไหนๆก็จะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูอ่ะ
เลยแล้วเลยแล้วเลย
ไปดูพี่ป๊อปดีกว่าครับผมไป
เลย ถอยถอยถอย
ไปครับ โอ้ ฟูโซ่กับเจ้าคุณปู่ครับถอยเร็วซะด้วย
เหยียบส่งเลยตรงนี้ มันจะติด โอ๊ย เหยียบส่งเลยนะฮะ อืม นี่ไง
โอ้เจ้าหลงฟูโซ่ครับผม
โอ้ แรงครับหัวหน้า
เบิ้ลเป็นเบิ้ลเลยครับผม ตกคอไหมไม่ตกนะครับ
<chuckles> โอ้โฮเลี้ยวไม่ขึ้นครับหัวหน้า
เปิดวอด้วยครับผม
เลี้ยวไม่ขึ้นครับ
ดูเจ้าคุณปู่ครับ ควันดำก็ฉูดครับเจ้าคุณปู่
อ้าว
โอ้ เลี้ยวไม่ขึ้นนะครับทุกคน โอ้โฮ
โอ้สามชาให้ด้วยครับ
โอ้ย ไม่ขึ้น ค้ำท้องไปแล้ว โอเค ขออนุญาตใช้พลังวิเศษนะครับทุกคน
ตั้ม ใครมาจอดรถนี่วะ
รถไถนิดนึงครับ
<chuckles> โอ้
โอ้ยถลอกสีหมดแล้วนะ
<chuckles> เดี๋ยวเราขับมุมมองภายในนะครับ
เลี้ยวไม่ได้ครับเลี้ยวสะบัดเลยเนี่ย สะบัดลงคลองแล้ว
โอ้ดูหัวหน้าวิ่งนะครับ แวมไพร์นะครับ หัวหน้าเป็นแวมไพร์นะครับ วิ่งไวมากนะครับทุกคน โอ้โฮ นู่น เป็นไงนะครับทุกคน โอ้โฮ <chuckles> ถอยหลังด้วยนะครับทุกคน อ้าว พี่ป๊อปลงไปแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยคนนั้นเป็นใครครับ
โอ้ ผมตีวง
คุณปู่
ตีวง ตีวงจะเลี้ยว
โอ้โฮ ตีวงด้วยนะครับ
<laughs>
โอ้ย
พืชผลพังหมดครับตีวง
โอ้ เรียบร้อย <chuckles> อ้าว
โอ้
ดึง ดึง <chuckles>
ขึ้นไหมพี่ดึงนะครับผมไม่รอดนะครับผม
ได้ไหมดึง
จมจริง ๆ นะครับแบบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมก็วิ่งเร็วจัดแล้วนะ
ผมปิดก่อนเนี่ย อ๋อ ยกไปแล้วนะ
โอ้ย
เอ้ย ลอยได้แล้ว
โอ้ มีนกบินเต็มเลยนะครับทุกคน เห็นรถหล่อมาก็อยากจะมาดูรถหล่อนะครับ <chuckles>
ดินมันสไลด์เนี่ยมันลื่นนะฮะ เลี้ยวไม่ไปเลยนะ
ได้ไหมพี่
ติดอีกแล้ว เฮ้ย ๆ ๆ ค่อย ๆค่อย
ไปแล้วครับผมคุณปู่ไปแล้ว เปิดไฟใส่แล้วครับผมนี่นี่นี่
อืม ตกคลองนี่ลึกด้วยนะ จบเลยนะ เอ้า เทขวางทางงี้จะไปยังไงเนี่ย ลูกพี่ <chuckles>
เออมีไอ้หลงเล่นไอ้หลงข้างหน้าบอยก็ได้นะทรงนี้นะทรงเดิมมันเนี่ย
ใช่ ๆ ครับ ทรงเดิมครับหัวหน้า หล่อนะครับเนาะ นาน ๆ มาเล่นทีก็หล่อนะครับ ไอ้หลง
ไปซะแล้วทุกคน
โอ้โฮ เทไว้อย่างงี้เลยนะครับทุกคน
<giggles>
<laughs>
<chuckles> เทเท
ไม่รู้ใครเทไปตอนแรกอะ
ขวางทางเลยอะ ขวางทางเลยอะ
เทไปอะมันเข้าไม่ได้นะ
โอ้โฮ
ทำยังไงเนี่ย
โอ้ เอ๊ะ
หัวลากแน่เลยเทไปใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยครับหัวหน้า
ก็ลากเทตัดหน้าแล้วนะ
หัวลากเทไว้นะเนี่ย
<unintelligible> มันไปฝั่งนู้นได้นะครับหัวหน้า
คุณปู
พี่ พี่ป้อม อ้อมไป ท เทหลังแมคโครได้ไหมครับพี่ หลังต้นไม้ครับพี่
ไปทางไหนได้
อ๋อถอยถอยมานี่เดินหน้ามานี่ครับเดินหน้ามานี่
อา
อ่ะ น้องบอยไปก่อนเลย เดี๋ยวผมกลับลำก่อน
ได้อยู่
อา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปก่อนก็ได้ครับ อ๋อ
อันนี้ครับทางนี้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 ครับทางนี้อ่าเลี้ยวไปนี่ครับเลี้ยวไปนี่เลี้ยวไปนี่
ไอ้หลงก็หลอก เนี่ย นี่นะครับทุกคน มาเที่ยวฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มบีบีนะครับผม
ดูครับพี่นุ่นครับคุณปู่ไปนู่นครับอ่าอ่าถูกต้องครับผมบอกทางซะแล้วครับคุณปู่ผม
<chuckles>
นี่ครับทางนี้ครับทางนี้ครับอ่าเห็นไฟไหมครับเห็นไฟไหม้ครับ
โอ ลูกน้องไม่เก็บอันนี้เลยให้ผมเลยนะครับ หัว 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 หัวหน้าลองดัมป์รถผมไหมครับ?
ทำไมล่ะครับผม
เดี๋ยวผมไปว่าลูกน้องก่อนครับหัวหน้า ไม่เก็บของให้ผมเลยเนี่ย
โอเค
สรรพสินค้านี่
เอาลงหลังแมคโครเลยนะหัวหน้า
ต้องเอาไปขายนะครับทุกคน นี่ ๆ ๆ เห็นไหม อันนี้มันเป็นขนแกะนะครับทุกคนที่แพ็กไว้แล้วนะครับผม เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ มันเอา เอา เอาไว้ตรงนู้นไม่ได้นะครับ ต้องไว้ตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เต็มนะครับทุกคน อาดูดิว่าขนแกะได้เท่าไรแล้ว
เอ้ยเอาอีกแล้ว
นี่นะ เราก็มาดูนี่นะครับว่า ขนแกะเริ่มผลิตหรือยังนะครับ
หน้าร่วงไปแล้วจะลงคลอง <chuckles>
ไม่ ครับ โอ้โฮ
อืม
เอ้ย
แดงนะครับทุกคน ก็คือที่แดงเนี่ยหญ้าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ water ก็เป็นน้ำนะครับ อันนี้ที่หญ้าก็ โอ้โฮ กินกันเละเทะหมดเลยนะครับทุกคน แพะ แกะเรานะครับ น้ำก็เหลือนิดเดียวนะครับ ต้องเอารถพ่วงไปเอาน้ำมานะครับทุกคน นี่ ๆ ใน น้ำในนี้ก็สามารถเอาได้นะครับทุกคน แต่แมคโครน่าจะตักได้นะครับ เท่เลยนะครับ อ้าว หัวหน้าเทให้แล้วนะครับทุกคน นี่ สวยนะครับ นี่นะครับ บนอัดก็จะเป็นแบบนี้
เสียไป
โอ้โฮ
ว่าหัวหน้ามาไม่ทันครับผม
โอ้ ใชๆหัวหน้า
หัวห่น้าบอยไปว่าลูกน้องอยู่
โอ้ หัวหน้าโซเดมาคอมเลยนะครับผม
วิ่งมาไม่ทัน เอารถออกมาให้ด้วยครับผม
<chuckles> แจ๋ว ๆครับหัวหน้า
ดับเครื่องเลยครับผม
โอ้ นี่นะครับ คุณปู่เบรก
จึ๊ก
โอ้ รถแรงครับ
เอ้ยเอาแล้วติดอีกแล้ว
ขึ้นกองเลย <chuckles>
มันเนี่ยเบรกไม่อยู่นะพอพอพอดี
อา สวยงามเลยครับนี่ นี่นะ โอ้โฮ คุณปู่ถังลมโปรเฟียด้วยนะครับ ตีท้ายได้ด้วยนะครับ ท คุณปู่นะครับทุกคน ก็คันนี้นี่เจ้าของแจกนะครับ ก็ ป สามารถไปโหลดกันได้นะครับ แต่จำไม่ได้ว่าเป็น ใครแจกนะครับ ก็ อือ ตกปีครึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็ไป
ทียาวทียาวทียาว
หาได้นะ อู้ สวยเลยครับพี่เทยาว รถแมคโครเกลี่ยง่ายเลยครับงี้
อืม ตึงตึงสายตบนะฮะ
อา
<chuckles>
หัว ห หัวหน้าอยากไปอีกสักเที่ยวไหมครับ?
เอ
ไม่แล้วครับผม้เอ
ยตกไปแล้วเอ้ย
ไป พา
อ
อู้
พาไปไหมครับหัวหน้า?
เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮ้ย เกิดอุบัติเหตุครับ
เอาผมใส่รัวๆครับผม
อืม
แต่แข็งแล้วมันซะแล้วครับหัวหน้าบ๊อบนอนแล้วครับง่วงครับว่างั้นนะ
โอ้โฮจบแล้วนะครับทุกคน
เรียบร้อย
<laughs> จบแล้ว
โอ้รถเครื่องเครื่องดับไหมครับพี่
พังเลยครับ
ไม่ดับด้วยนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวก็อาการ Overrun เกิดขึ้นนะทุกคน เครื่องดับไม่ได้แล้วนะครับ
ทำยังไงเนี่ย ทำไงเนี่ย โอ
โอ้ ต้องใช้แมคโคร้กู้ครับ ลองเอาแมคโครกู้
ซวยแล้วเนี่ย
กู้ไหมล่ะครับพี่
ซวยแล้ว ตกไปได้ยังไงเนี่ย อ้าว แมคโคร ดึงออกครับซ่อมอย่างเดียวเลยลูกนี้
เดี๋ยว
แหม
ช็อตเด็ดไปแล้วครับ เดี๋ยวไปขับแมคโครมา หัว หัวหน้าขับด้วยไหมครับผม?
ไหนบ้างนะหัวหน้า
โอ้ หัว หัวหน้าเอา Cat ก็ได้ครับผม
แบกมาเลยนะครับหัวหน้า
ได้ครับหัวหน้า แล้วแต่ หัวหน้าเลยครับผม
ต้องแบกแล้วเนาะ
<chuckles> ใช่ ๆ ครับผม นี่นะครับทุกคน โอเคนะครับ เราก็จะ เดี๋ยวเรา ต้องไปนะครับ โอ
งาน้เกิดงานเกิดแล้วนะครับ
ย
แหม
พี่ พี่ป๊อปไม่ถ่ายคลิปอีกเหรอครับพี่?
ผม
ฮะ
ผมเดินไหมครับเนี่ยผมเดินไหมเนี่ยหัวหน้า
ฮะ
ทำไมผมเดินไม่ได้ครับ
โอ้ อ๋อ เห็น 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 ได้ ได้อยู่ครับหัวหน้า โอ้ สวยงามครับผม นี่นะครับทุกคน โอ้โฮ อุบัติเหตุคุณปู่นะครับ พี่ป๊อปขับตกข้างทางนะครับ
กูตกน้ำครับทุกคน
เบรกไม่อยู่ใช่ไหมครับพี่?
เบรกไม่อยู่นะครับผม โอ้โฮ ไหลลงเลยนะครับ งี้
<chuckles> ไหลลงเลยนะครับทุกคน ดูดิว่าเราจะ
ดึกลึกด้วยเนี่ย ยังไงเนี่ย
สอง แมคโคร สอง คันว่าจะเอาแมค รถคุณปู่ขึ้นหรือเปล่านะครับพี่
โอ้เอาเรื่องครับผม
ป๊อปขับไหมครับพี่ ขับแมคโครไหมครับพี่?
หือ อา
ลอง ลองขับแมคโครไหมครับพี่?
ได้ ๆ ๆ
โอ้ยมือ
อาได้นะครับ นี่นะครับ โอ้โฮ เดี๋ยวดูพี่ป๊อปมา เดินมาหล่อสง่างามมาแล้วนะครับ
จึ๊ก
โอ้
นี่
เลย
ยผมตก
ขึ้นรถไปแล้วนะครับ โอ้โฮ อย่างเท่นะครับ
มาดีก่อน
ผมเอารถขึ้นไม่ได้ทีครับหัวหน้า
โอ้ แมคโคร สอง คันนะครับ ช่วยคุณปู่ที่ตกอยู่นี่นะครับทุกคน
โอ้ย
เป็นเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดนะครับ น่าจะเป็นที่ตัวรถนี้ไม่
อีกคัน
ไม่สมประกอบเท่าไรนะครับ เบรกไม่ค่อยดีนะครับ
รถมันเก่าด้วยนะ
ครับ ใช่ ใช่ครับพี่ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์
ไฮดรอลิกแตก
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อา อี พี นี้ก็อยู่กับเกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับ โอ
ยัง้ไงเนี่ย
นี่พี่ป๊อปจริงนะครับ
โซ่มาเปล่า?
โอ้ ม ไม่ได้เอามาเลยครับพี่โซ่ เอามาแต่น่าจะรัดไม่ได้ครับพี่ หาที่รัดยากครับพี่ ลองกระบะเลยครับพี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระบะใหม่ครับพี่ <chuckles> อา อา อันนั้นกระบะได้ไหมครับพี่?
โอ้ไม่ขึ้นครับหัวหน้าทำไมนี่
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาหัวหน้าก่อนนะครับทุกคน
แบกไม่ขึ้นครับผม
โอ้โฮ หัวหน้ารถแมคโครจมครึ่งคันเลยนะครับ <chuckles>
<laughs> เออหัวหน้าทำไมเอาขึ้นง่ายจัง
นี่ ใช่ ๆ ครับผม
เออ
โอ้โฮ ล้อหมุนด้วยนะครับ ล้อฟรีด้วยนะแมคโครนี่ เบิร์น ยางเลยนะครับทุกคน นี่ เป็นไง สุดยอดนะครับ
เอ๊ะบุ้ง บุ้งบุ้งกี๋มันกดตัวไหนวะเนี่ย
บุ บุ้งกี๋กด control ขวาครับพี่
อ๋อ
ซ้ายขวาครับพี่
ได้แล้ว ๆ
ไปครับทุกคน
ปึ๊บนี่นะครับทุกคน โอ้
ทำยังไงทีนี้ <giggles>
<chuckles> นี่นะครับหัวหัวหน้าหยองมาแล้วนะครับทุกคน
เออลงไปผูกเชือกก่อนนะ ไปผูกเชือกก่อน ผูกเบลต์ก่อนนะ โอ้โฮ จะเอาขึ้นได้หรือเปล่า มันต้อง ต้องฝังไปตรงนี้เลยนะ
เอาขึ้นฟังเดียวกันไหมครับนี่
สงสัยว่าต้องฝังไปเลยเนี่ย <giggles>
อ้าว
เออ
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 <laughs>
เฮ้ย จะลงมาอีกคันแล้ว <chuckles>
<laughs> โอ้โฮ
เออเออ
<giggles> เออ
อ้าว
<chuckles>
<chuckles>
โอ้ ตายแล้ว จะลงมาอีกคันแล้ว
โอ้ <chuckles> มาช่วยนะ หัวหน้า หัวหน้ามาช่วยเขาใช่ไหมครับผม? โอ้ โอเคนะครับ ขออนุญาตหลับตากันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะช่วยหัวหน้าหยองก่อนนะ โอ้ <chuckles>
ขุดดินไปแล้วครับผมโอเคครับหัวหน้า
โอ้ โอ้ ครับผม นี่ครับ นี่เลยนะครับทุกคน โอ้โฮ สวยมาก หัว หัว หัวหน้ายืน ยืนกันแบบนี้อยู่ อยู่แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับผม หัวหัว
ยืนถ่ายรูปก่อน <giggles>
หัวหน้ายกยกก่อนได้ไหมครับอา ผม ผมจะถ่ายรูปครับผม สัก สักครู่นะครับหัวหน้า
ครับผม
โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณหัวหน้านะครับ รูปสวย ๆ นะครับ จัดฉากไว้อย่างดี นี่นะครับ กู้รถพี่ป๊อปนะครับผม เบรกไม่อยู่ อึ๊บ อึ๊บ พังไม่เป็นไรครับ หัวหน้าขอให้ขึ้นก่อนครับ ม มันไม่ติดเนาะ หัว ไม่มีกล้อง รถ รถ
ใช่ใช่เอ้
คนกู้
อืมได้แล้ว
ยนั่นไงนั่นไง
โอ้ รถ รถพี่ป๊อปได้นะครับขุดขุดฝั่ง
ๆ ตักข้างหน้า ตักข้างหน้าเลย ต้าหยองตักข้างหน้า ผมหันล้อแท็ก
เอออีกแล้วอีกแล้ว
<laughs>
หันล้อแท็กไม่ดีเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ ๆ <chuckles> โอ้ อุ๊ย พี่ พี่ป๊อปจะขึ้นแล้ว อึ๊บ ๆ ๆ ขึ้น ขึ้นสิ โอ้โฮ ต้องบอกเจ้าที่ไหมครับเนี่ย อุ๊ยหัวหน้ายก้ตูด
โอ
ตูดขึ้นแล้ว ตูดขึ้นแล้ว
โอ้
เสียบตา
สุดยอด สุดยอดนะครับ ตูดยกเลยครับ ไม่ใช่ยกตูด <chuckles> กำลังเคร่งเครียดกันนะครับ พี่ป๊อปกับหัวหน้าหยอง <chuckles> ว่าจะเอาวิธีขึ้นยังไงนะครับทุกคน โอ้
ตักข้างหน้าก่อน ตักข้างหน้าก่อน
หัว หัว หัวหน้าตักทางนี้ได้ไหมครับผม?
เดี๋ยวนะครับผม
หัวหัวหัวหน้าต้องกด
ผมว่าจะหา
หัวหน้าต้องกด X ไหม ก่อนไหมครับ?โอ้
เออเออ
<laughs> โอ้
เออใช่ใช่หัวหน้า กด X ครับผม
โอ้
เออ
<chuckles> อุ๊ย อุ๊ย หัว หัวหน้ายก ยกเป็นคันเลยอะ อุ๊ย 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 อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ผม
อุ้ย
ยกตูด ยกตูด เดี๋ยวไปดันตูดก่อน
โอ้ อุ๊ย อุ๊ย หัว หัวหน้าอันตรายครับ อันตราย อุ๊ย ๆ ๆ อุ๊ย อุ๊ย โอ้
ปึ๊บครับปึ๊บ
โอ้โอ้อุ๊ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อุ๊ย สุดครับ สุด สุด โอ้ <laughs> อุ๊ย โอ้ ท้องแข็ง ท้องแข็งครับ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมช่วยดันเออดันตูด
เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยว
ดันตูด เออ
เอาถอยแบบนี้เลยเหรอหัวหน้า
ดู ดู ดูหัวหน้านะครับ ดูหัวหน้าเล่นมายากลนะทุกคน อื้อฮือ
ช่วยดันไว้ ช่วยดันไว้ เออ จะตกแล้วเนี่ย อ่ะ หนึ่งสอง
อืม
อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยอุ๊ย
อุ๊ย
ๆ ๆ ไปเลย โอ
ยกรถ อ้าวทิ้งใส่รถตัวเองโอ้โฮ
้สุดยอดเลยครับ อือ แมคโครช่วยดันแมคโครนะครับแหมโอ้โฮ
โอ้โฮ เจ๋งเจ๋ง เจ๋ง เจ๋งครับ โอ้โฮ
รวมพลังเป็นหนึ่งครับผม
ท้องแข็งครับหัวหน้า
โอ้โห
อื้อฮือ
เรียบร้อยครับผมแหม
ความกีฬามันๆเลยนะหัวหน้า
โอเคครับ
ใช่ๆครับผม
TikTok ต้องลงแล้วนะเมื่อกี้นะ
รอดตายแล้ว
โอ๊ย จะตายครับ จะตายนะครับทุกคน ขำหัวหน้าแล้วไม่มีอันนี้เลยนะครับ ตูดยกนะครับ แมคโครยกตูดเลยนะครับทุกคน อื้อฮือ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันครับผม
ครับ ครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม
สวัสดีครับผม
ก็ฝากกดไลก์
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ ก็กดให้ช่องน้าป๊อป แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วก็ช่อง บี บี Gamer นะครับผม
อ่า
ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ขอบคุณครับผม
ก็
ครับ
ลา อี พี นี้ก็เป็นเกม Farming Simulator นะครับ ก็ฝาก เท่านี้นะครับผม แชร์กันไปเยอะ ๆ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ